ทุกคน ใส่หางกะทิไปก่อนนะทุกคน ใส่หางกะทิ นี่ทุกคน เครื่องแกงที่นาผสมไว้แล้วเนาะ ใส่เครื่องแกงที่ผสมไว้แล้วจ้า ไอ้ว่าร้อนทุกคนเอ้ย ร้อนไม่รู้อยู่เดิน โอเคทุกคน วันนี้ใช้กระทะทุกคน เพราะว่าหม้อปลาตัวมันใหญ่นะ นาใส่ปลาทั้งตัวนะทุกคนเนาะ โอเค ทุกคน เครื่องแกงเดือดแล้วเนาะ ใส่ปลา นากันปลานะทุกคน เพราะว่าเครื่องแกงมันจะได้เข้าเนื้อปลานะทุกคนเนาะ แต่ว่าปลาทูมันตัวใหญ่กันแหละ เห็นนะทุกคนเนาะ ให้เครื่องแกงเข้าเนื้อทุกคน เพราะว่าถ้าเราไม่กันนะทุกคน ที่ปลาทูอะ มันจืดๆ อะทุกคนนะว่านะ นี่ น่าจะใส่น้ำเยอะก่อนนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราก็ใส่หัวกะทินะทุกคนเนาะ สักแป๊บนึงเดี๋ยวเราใส่หัวกะทิ ทุกคน ปลาสุกแล้วเนาะ นี่ ใส่หัวกะทิทุกคน ทุกคนรู้ไหมทำไมนาใส่น้ำเยอะ เดี๋ยวตอนเย็นนะ คือเพราะว่านี่มันยัง 4 โมงอยู่นะทุกคนนะกะ อุ่นให้น้ำมันแห้งอีกอะทุกคน โอเค ใส่หัวกะทิเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ เรียบร้อยแล้วทุกคน ใส่ใบมะกรูดซอยจ้ะ คนเลยว่าน้ำมันจะเยอะนะ เพราะว่าแฟนนาก็ชอบกินน้ำแกง กุเลกุเลหน่อย <laughs> นี่ทุกคน เรียบร้อยจ้า